โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ 2024 รอบ 8 คน วันที่ 2 กุมภาพันธ์ เวลา 13:50 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 1 ประเภทชายคู่ พีพีรัชชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล คู่มือ 76 ของโลก พบกับอากิระโกกะกับทาอิชิไซโตะคู่มือ 14 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 13:50 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 2 เอ็มสุภักจอมเกาะกับสกายกิตินุพงษ์เกตเรน คู่มือ 33 ของโลก พบกับมาร์คแลมฟุตกับมาวินซีเดล คู่มือ 28 ของโลกจากเยอรมนี เวลา 14:40 น.คู่ที่ 3 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ 13 ของโลก พบกับครีมบุศนันทน์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 19 ของโลก เวลา 15:30 น.คู่ที่ 4 คอร์ต 1 ประเภทหญิงคู่ โมนาเบญญาภากับอานานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มือ 13 ของโลก พบกับเจสสิก้าบูติเมนตาโลกับเฟบี้เซเทียนินกัมคู่มือ 22 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 16:20 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมย์ศุภนิดาเกตทองมือ 17 ของโลก พบกับเหวินชิซูมือ 26 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 17:10 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลนเคาะกับปอป้อทรัพย์สิริแต่รัตนชัยคู่มือ 6 ของโลก พบกับเคียวเฮยามาจิตะกับนารุชิโนยะคู่มือ 19 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 18 นาฬิกาคู่ที่ 7 คอร์ต 2 ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทอง กับเจนเชิญทิชาสุดใจประภารัตน์คู่มือ 35 ของโลก พบกับฮิโรกิมิโดริกาวะกับนัตสึไซโตะคู่มือ 11 ของโลกจากญี่ปุ่น ช่องถ่ายทอดสด YouTube BWF TV